สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมGMกุ๊กครับ
ผม GM หนุ่มครับ
วันนี้มารยาทดีนะครับ ครับผมมาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ กูรูสองคนวันนี้ก็นะครับกิจกรรม Playtime EURO 2012 นะครับ ก็สำหรับคำถามวันนี้เป็นคำถามประจำวันที่ 11 มิถุนายนนะครับ ก็ถามว่า
อังกฤษจะสามารถชนะฝรั่งเศสได้หรือไม่นะครับ เอาละทีนี้เรามาคุยกัน ทางอังกฤษเป็นไงบ้างครับคุณเจมส์ฟุก
โอ้ผมว่าอังกฤษตั้งแต่เริ่มสตาร์ททัวร์นาเมนต์นี้มานะครับ ก็ มีชนะด้วยกองหน้าที่ประสิทธิภาพคมเหลือเชื่อนะครับทั้งแอนดี้คาโล
ใช่แล้วก็นอน แล้วก็นอนดิ้งไป
เอ้ยคุณอย่าแซวเลย
<laughs> โอเคครับ
แล้วก็มีปีกอันสุดยอดสถานพลังอย่างสจวตดาวนิงนะครับ ก็เป็น ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเป็นหลักนะครับ แค่นี้
อืม
โดยรวมเนี่ย อังกฤษเนี่ยเป็นแกนของลิเวอร์พูล
เพราะคุณมัน
ซึ่งแชมป์แน่นอนครับ
<laughs> ลิเวอร์พูลหลายๆท่านอาจจะคงเข้าใจรู้จักกันดีสำหรับลิเวอร์พูล
เอ้าคุณเป็นแฟนอังกฤษหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ผมฝรั่งเศสอยู่แล้ว
อ้าวโธ่คุณก็แย่งผมมาสิ
อย่างฝรั่งเศสนะฮะปีนี้อย่างซินดินซีดานลียองตูรามหรือบาเบียบักเตสนะครับ
คุณยุคไหนครับ
<laughs> ก็คือเขาจะผมจะบอกว่าเขาแขวนสตั๊ดและแขวนถุงมือไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
นะครับต่อเขาเป็นเบื้องหลังอยู่ในทีมนี้ใช่เป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า
เมืองหลัง
ชัยชนะเนี่ยต้องตกเป็นของฝรั่งเศสแน่นอน
อันนั้นเนี่ย เอาอะไรมาพูด
อ่ะ
คุณดูจากสถิติย้อนหลังหรือเปล่าว่าใครชนะ
คุณดู สถิติมันไม่สำคัญหรอกครับคุณกุ๊ก
เถอะ ผมระดับทีไลออนระดับนี้แล้วเนี่ย ฝีมือผมว่า แอนดี้เคโลเนี่ย ถ้าสำรองมาเนี่ยซัดตูมฝรั่งเศสตายครับ
<laughs> ใครใครใครทิ้งเขียว <laughs> ไม่เชียวไงผมว่าฝรั่งเศสดูอย่างลีกสูงสุดของฝรั่งเศสนะครับ
เอาเป็นว่าผมฝรั่งเศส อังกฤษ
<laughs> ผมฝรั่งแล้วผมก็ฝรั่งเศสนะครับแล้วคุณล่ะครับว่าอะไร
อังกฤษแน่นอนครับ
ฝรั่งเศสชัวร์ใช่ไหม
สตีเวนจี ครับ
ฟาบิปาเต้
เจอกันครับ